ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่สวนข้าวโพดเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งปีที่แล้วข้าวโพดแปลงนี้นะครับ ที่โดน ก่ำหรือว่าภาษาอีสานก็คือข้าวโพดแหล่ข้าวโพดย่างนะครับ บัวโตบัวยังนะครับ มาปีนี้ครับ มาปีนี้นะครับ ถือว่าโอเคสมบูรณ์นะครับ อันนี้ข้าวโพด กำลังจะลงฝักนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ บริเวณนี้เลยครับนี่ เอามาครับมาต่อเลยครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เพิ่งฉีดรากเงินไปนะครับรากเงินก็คือตัวนี้นะครับ เพิ่งฉีดรากเงินไปนะครับ คือตัวนี้นะครับ สังเกตได้เลยครับ ต้นที่กำลัง กำลังจะโตขึ้นเลยนะครับนี่ครับ ต้นพวกนี้นะครับเห็นไหมกำลังจะโตเท่ากันนะครับ ใบเขียวเข้มใบอะไรเริ่มดีนะครับมาครับเดี๋ยวพาดูแปลงรอบๆครับว่าเป็น ว่าจะเป็น ทุกจุดไหมครับว่า ข้าวโพดกำลังเขียว ที่เราฉีดตัวนี้ไปนะครับ ใช้ สามสิบถึงห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับ คือรากเงินตัวนี้นะครับเนี่ย เนี่ยครับเบอร์โทรอยู่ในถุงเลยนะครับ เพราะว่า เรามีประสบการณ์จากปีที่แล้วนะครับ คือเราโดน ข้าวโพด แหล่ข้าวโพดแร่ข้าวข้าวโพดก่ำอะไรเนี่ยครับ ที่มันไม่โตมันเจริญเติบโตช้านะครับ โตไม่ทันกัน ขาดน้ำบ้างขาดอะไรบ้าง แต่น้ำไม่น่าขาดครับปีที่แล้วเพราะว่าน้ำอาจจะเยอะไปหน่อย ปีนี้เราเลย แก้มือใหม่ครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เพิ่งฉีดไปนะครับเนี่ยแปลงแปลงฝั่งนี้เพิ่งเพิ่งฉีดไปนะครับนี่ครับ กำลังเริ่มโตกำลังเริ่มโตสม่ำเสมอนะครับ ก็ ก็ทุกท่านถามเข้ามา ทุกท่านถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าปุ๋ยทางใบเนี่ยใช้อะไรดี แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะใช้เป็นรากเงินนี่นะครับ ผมตัวนี้ครับ ฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับ ช่วยอะไรได้ไหมครับ ช่วยกระตุ้นการแตกรากนะครับ ผมรากเยอะผลผลิตก็เยอะนะครับ ฝักใหญ่ รับรองว่าเต็มฝักทุกเม็ดนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูไปเรื่อยครับนี่ครับ นี่ครับข้าวโพดฝั่งนี้นะครับ ที่เราฉีดไป ตั้งแต่หลัง สิบสี่ วันที่ งอกขึ้นมานะครับ เราก็เริ่มฉีดนะครับ แต่ตอนที่ยังเล็กอยู่เราไม่ผสมเยอะนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นได้เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับมันจะใช้ได้สองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือ ผสมกับน้ำฉีดพ่นทางใบนะครับ วิธีที่สองถ้าผสมกับยูเรียหรือผสมกับปุ๋ยทั่วไปนะครับ มันจะเคี่ยวกับปุ๋ยได้ดีมากเลยครับ ไปช่วยการ ชะลอย่อยสลายของปุ๋ยนะครับ ไม่ทำให้ พืชเจริญเติบโตช้านะครับ ยิ่งเขียวเข้มนานนะครับ ใบเขียวเข้มนานนะครับ ถ้า ใช้ตัวนี้นะครับ คู่ควบควบควบคู่ไปด้วยนะครับนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ข้าวโพดกำลังเริ่มลงฝักนะครับ ผม ปุ๋ยทางใบมีหลายชนิดครับ แต่ผมแนะนำให้ ผมแนะนำใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ โทรเข้าเบอร์ติดต่อได้เลยนะครับ ผมเผื่อให้เจ้าของเขาจัดส่งให้นะครับ รับรองว่าเห็นผลดีนะครับ ปัญหาที่เจอคือข้าวโพดโตช้า โตไม่เท่า โตไม่เท่ากันไม่ทันกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ